สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดอลล่า ชาแนลนะครับผม ตอนนี้นะครับดอลล่าอยู่ที่บ้านของคุณยายกองนะพี่น้องเนาะนะครับ มาเฮ็ดธุระพี่น้องนะครับ พอดีเลยพี่น้องนะครับ ลอตเตอรี่เข้ามาขายให้คุณยายกองนะครับ ก็สิได้สอบถามแนวทางไปพร้อมๆ กันเลยนะครับ สำนักที่ดอลล่าได้ลงไปแล้วนะครับ พี่น้องสามารถเข้าไปติดตามรับชมย้อนหลังกันได้เด้อพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นปู่ 40 นะครับ ปู่ 45 ปู่ 38 ลงไปล่าสุดมื้อเช้านี้นะครับผม แล้วก็ปู่ 72 นะครับ แล้วก็ปู่ 58 พี่น้องน่าสนใจตัวเลขของปู่ 58 นี่ก็เข้าดูคือกันนะครับ ปู่ทุ่งฝนนะครับ พี่น้อง เลขวิ่งเข้าดูนะครับ ผู้ใดมักวิ่งนะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามรับชมย้อนหลังกันได้ ดอลลาร์ได้ลงไปแล้วนะครับ ส่วนสำนักที่ดอลลาร์ยังทันได้ไปตามนะครับ ก็สิตามมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมนะครับ ของพ่อสีเลขวิ่งนะครับ ยังทันได้ไปตามเด้อพี่น้อง สิไปตามในมื้อนี้นะครับ ผมรอติดตามรับชมรับฟังกันก็แล้วกันนะครับ เป็นเลขวิ่งของคุณพ่อที่เพิ่นเคยให้ตัวเดียว ตอนนี้เพิ่นให้มาสองตัวนะครับพี่น้อง งวดที่ผ่านมาเป็นที่น่าเสียดายนะครับ หลุด งวดนี้ก็สิตามมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางคือเก่า สำนักใดนะครับ ที่ดอลลาร์ยังทันได้ไป ก็สิฟ้าวไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม มื้อนี้นะครับเฮามาเบิ่งตัวเลขของคุณยายกองไปนำกันนะครับ พี่น้อง เพราะว่าตัวเลขของคุณยายกองก็บ่ค่อยหลายตัวนะครับ อาจจะเป็นเลขฝันแน่ เป็นเลขคำนวณนำนะครับ บวกกันนะครับ เดี๋ยวเฮามาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆ กันเลยนะครับผม เอาแม่ป้าได้เลขตัวใดครับงวดนี้
วันนี้ก็ซื้อนำเพิ่น 6116 นี่ล่ะ
ไอ้แล้วเลขของแม่ป้าล่ะ
16 เลข
ฮะ
ก็มักเนี่ยตัวเก่านี่ล่ะ
มีคนถามเข้ามาอยู่เด้อ
ฮะ ถามว่า
มีคนถามอยู่ว่าตามหัวคุณยายกองให้แน่ว่าซั่น ตามตัวเลขคุณยายกองให้แน่ว่าซั่น
จักอยู่นำผู้ใด
ก็สิมาถามเบิ่งตัว
เออ ถามแต่เลขซื้อแล้วนี่ 05
มันอยู่นำผู้ใด
ครับ
05 04
ครับ
นั่นเดียวแล้ว
กับ 6116 นี่ล่ะ
ครับ คือซื้อหลายสุดแถวงวดนี้
ห่วย ซื้อหลายคือเก่า
บ่
นี่เดี๋ยวซื้อลอตเตอรี่ 04 014
ซื้อหลายก็ถืกหลายเนาะ ซื้อหลายก็ถืกหลาย ซื้อน้อยก็ถืกน้อยตัวนี้
ลอตเตอรี่อยู่ไหน
นั่งบังหมู่ตัว
ครับ
นี่
ไปเขามีประกัน 6 เดือน มันจะ 6 เดือนแล้วว่าซื้อ
มักซื้อแล้วก็ถืกแล้วตัวนี้น่ะ
บ่ได้ รถสามล้อ รถไฟ
ถ้าบ่เอา
ถ้าบ่เขาก็มีรับประกันอยู่ 6 เดือน
ลอตเตอรี่เบิ่งเอาเด้อ มัก แต่ว่าก็มัก 61 มักอัน 14 นี่ล่ะ มาแฮง มัก 14 อีหลีเด้
เอ้า
ได้บ่มักก็ซ่าง มัก 14
เจ้า
ฮะ
ตัวเดียวกับยูทูบ
บ่ มักซื้อไปแล้ว
ครับ
แต่ว่าก็คันมาถืกกันก็โอ้ย เข้ากันแล้วนี่ดิ เข้าแล้วดิ
บ่
นี่ดิ เอานี่แตนเอาเบิ่งให้แหน่ มีจักใบ ตายลงอยู่บ่หั่น
พ่อแค่นี้บ่
เอา14ก็14 41แต่ว่า14นี่ล่างบัดนี้ก็61 16มัก
ครับ
สองตัวเท่านี้
อืม
เออคันสิคันว่ามันออกมาตัวเก่าก็27 เด้อว่า27เด้อ
ครับ ครับ
27 14 16เอากลับเอา นี่ล่ะ
อ๋อแล้ววันนี้ ไอ้ได้มาแต่ไสเลขนี่ครับ
นะ
ได้มาแต่ไสเลข
เลขที่ก็เบิ่งไปเรื่อยๆนี่ล่ะมักคิดมักเลขออกปุ๊บก็คิดมักปั๊บแหม
อ๋อ
คิดเลย
บ่ได้ฝันบ่ได้หยังตัว
ก็แต่ว่าก็ฝันดีอยู่เด้องวดนี้ฝันก็กูเทียอยู่เด้อ
ครับ ครับฝันว่าจั่งใดครับฝันว่า
งวดก่อนนี่บ่ฝันดีปานใดทั้งว่าฝันดีงวดนี้ฝันว่าไปต้มเนี่ย
ครับ
ไปต้มเนื้องัวแหมเขามาเอิ้นไปซอยซอย
ครับ ครับ
ไปซอยซอยละบาดนี้เทิงสิไปงานไปบัดนี้
ครับ
งานพี่น้องไปนำเขาเจ้าโอ้ยซอยเนี่ยซอยเพิ่นแล้วคนจังไปว่าซั่นซอยอันเชียงในสิต้มเขาเจ้าสิเป็นงาน
ครับ
เป็นตาแหลกเด้อ
อ๋อ
เขาเจ้าสิเป็นงานนี่ล่ะฝันนี่ล่ะ
ครับผม
ฝันว่าเพิ่นสิเป็นงานแต่ว่าอย่าลืม27 27นี่ล่ะตัวนึงเด้อมาเด้อ14 16กลับเอาเด้อ
ครับ
มีอันนั้นแต่ว่ามัก14นี่เด้
ฝันแค่นี้
เพราะว่าเลขติดแม่อันย่ายนี่มีตั้งแต่อันนั้นเด้อเลขติดย่ายมันมีอัน549
ครับ
มี549
โอ้อันนี้สูตรคำนวณนี่มีหามีสี่มีเก้า
เออมี549
ครับผม
บาทเทละงวดเลขติด9
ครับ
945
ครับ
บาทนี้เลขกับมันนี่เลขมาซื้อ
ครับ
914ซะเลขมันติดติด
อืม
14นี่มา
ครับ
คักมักมักมัก
มักแห้งบ่ครับผม
มัก14นี่ล่ะเลขมัก14นี่ล่ะบอกให้ฟังซะ
ครับผม อ๋อ ตัวเดียวนี่มักแห้งแม่นบ่ครับ
มักแห้ง14
ครับ ตัวอื่นคือซื้อกันไว้ซื่อ
มันเป็นกับเลขติดเห็นไหม
ครับ ครับ
ซุมอื่นซื้อไว้อยู่แต่มันบ่เข้ากับเลขติดเท่าเลขติดเท่ามันต้องออกตัวหนึ่งติดตัวหนึ่งให้ได้นะมันเป็นบ่มี
ครับ มีสี่มีหามีเก้านะครับเลขติด
มีสี่มีห้ามีเก้าบาดนี้มัน
ครับ
บาดนี้มักอยู่61แต่ว่ามันบ่มีเลขติดมันสิออกไรอยู่บ่คิดอยู่นี่มันจะติดแต่14นี่มันมีติดของเฮา
ครับ ครับผม
เลขเฮาติด
ครับอ๋อสรุปแล้วคือ14นาะครับเนาะ
เออ
ครับตัวมักตัวชอบเลขติดก็คือมีสี่มีหามีเก้าสูตรคำนวณนะครับผม
04ก็คืออยู่04ก็ซื้อกันไว้ศูนย์เป็นหนึ่งหนึ่งเป็นศูนย์ก็ได้เนาะคันมาศูนย์ก็คือ04คันมาหนึ่งก็14ก็คือ
ครับผม ครับผม ครับผม
14นี่แหละสองตัวนี่แหละ
ครับ
นี่แหละมัก94กับกันไว้ซื้อนี่แหละมันมีอันนั่นนั่นเห็นว่า94
94 49นะครับเนาะ
49นี่49นี่กันไว้
ครับ
มีซ้ำนี่ล่ะ
ครับผม เอาพิจารณาเป็นแนวทางพี่น้อง
พิจารณา
นะครับ
เบิ่ง
เบิ่งประกอบกับการตัดสินใจเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม
คันไทยกับดอลลาร์กัน
เลขเข้าดีเด้
เข้าดีเลย ครับ เห็นบ่ หากรบอก 58 ตัวเดียว
ครับ นะครับพี่น้องนี่ครับผม ของคุณยายกองเด้อพี่น้องนะครับ 14 นะครับ ที่คุณยายกองเพิ่นได้เรียกไว้นะครับ แล้วก็ 04 49 นะบ่ครับผม
เออ 49
49 14
เลขกันปะ
04 49 นะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวดอลลาร์สิลอกให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งกันอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม เพราะว่าตัวเลขมันตัวน้อยนะครับ อาจสิมองบ่ชัดเจนปานใดนะครับผม นี่แหละครับ ตัวเลขของคุณยายกองนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับพี่น้องครับ ดอลลาร์ลอกมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งตามที่ฟังในคลิปเนาะพี่น้อง คุณยายกองเพิ่นสิเน้น 1441 เด้อพี่น้องนะครับผม ตัวที่มีในลอตเตอรี่เพิ่นนะครับ ดอลลาร์ได้ลอกมาให้มี 04 14 แล้วก็ 49 นะครับ ที่คุณยายกองเพิ่นมักที่สุดก็คือ 14 นะครับ ตามที่เพิ่นย้ำอยู่ในคลิปนะครับผม ครับ ลองเอาไปพิจารณาเป็นแนวทาง เอาไปเบิ่งประกอบกับการตัดสินใจเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม มักบ่มักก็จั่งว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้นะครับ ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลลาร์ ชาแนลนะครับผม ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดี รวยๆ เฮงๆ กันคู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผม ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม สวัสดีครับ